ศบคได้แถลงสถานการณ์ของโควิด -19 ที่พบผู้ติดเชื้อเป็นกลุ่มก้อน และเริ่มกระจายในหลายพื้นที่ ทำให้การควบคุมโรคค่อนข้างจะยากขึ้น
น้องร้องไห้ทำไมอ่ะ
ก็เพราะโควิดเลยดิพี่ เราเลยไม่ได้ไปฟื้นฟูตั้งหลายโรงเรียนอ่ะ
แล้วน้องเป็นใคร
โอ้ ลืมแนะนำตัว โอ้โห เดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะฮะ สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่เก่งนะครับ พี่มาปีนี้ปีแรก โห ก็เพราะโควิดเลยนะครับทำให้เราไม่เจอกัน ไม่งั้นน่ะน้องก็คงจะเจอความหล่อของพี่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ปีนี้ก็น่าเสียดายนะคะ ที่ปีนี้เราไม่ได้ไปฟื้นฟูตั้งหลายโรงเรียนเลยค่ะ หวังว่าน้องๆที่น่ารักทุกคนจะคิดถึงพี่ๆกันบ้างนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้พบกัน แต่พี่ๆทุกคนก็ยังคิดถึงน้องๆอยู่ในคำอธิษฐาน และในความรักของพระเจ้าเสมอนะคะ
หากช่วงนี้น้องๆจะไปไหนมาไหน ก็อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยนะจ๊ะ
ปีนี้เรามาในหัวข้ออะไรเหรอครับพี่คม
หัวข้อคำว่า Rise up นะครับ คือการที่เราลุกขึ้นจากปัญหาได้ โดยที่มีพระเจ้าทรงช่วยพยุงเราให้ลุกจากปัญหานั้น
อ๋อ ก็เหมือนกับลมที่คอยพยุงปีกของนกอินทรีให้บินขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่แล้วหรอครับ
เอาละครับน้องๆ ปีนี้พี่ๆ CCI มาในหัวข้อ Rise Up นะครับ จากพระวจนะของพระเจ้าอิสยาห์บทที่ 40 ข้อที่ 31 ได้กล่าวไว้ว่า แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระเจ้าจะเสริมเรี่ยวแรงใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรีเขาจะวิ่งและไม่เหน็ดเหนื่อย เขาจะเดินและไม่อ่อนเปลี้ย วันนี้อาจารย์บอยอยากจะมาบอกกับน้องๆถึง 5 Rise Up ด้วยกัน อย่างแรกนะครับที่เราจะ Rise Up ไปด้วยกันนั่นก็คือการที่เราจะต้องมีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายที่น้องๆตั้งเอาไว้ หรือเป็นเป้าหมายในวันนี้ อาทิตย์นี้หรือเดือนนี้ ปีนี้ทุกอย่างเป็นเป้าหมายสำหรับชีวิตของเราทั้งสิ้น และอันที่2ครับนั่นก็คือการที่เราจะต้องเปิดโลกของการเรียนรู้ให้มากขึ้น ไม่ว่าโลกของเรานั้นจะพัฒนาไปอย่างไรก็ตาม เราจะต้องเปิดใจแล้วก็เรียนรู้จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้ได้ และอันที่3ครับน้องๆ คือการที่เราจะต้องมองเห็นคุณค่าของตัวเราเอง ทุกคนมีสิ่งที่แตกต่างกัน แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะมองเห็นคุณค่าของตัวเราเอง เราก็จะสามารถก้าวผ่านอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้ อันที่4ครับ เราต้องใช้ความรู้ความสามารถของเราให้เกิดประโยชน์และในทางที่สร้างสรรค์ และช่วยให้ชีวิตของเรานั้นพัฒนาและเติบโตขึ้นได้ สุดท้ายอาจารย์บอยอยากจะบอกกับน้องว่า Rise Up อันที่ 5 สำคัญมาก นั่นก็คือการเปิดใจ ให้กับพระเยซูคริสต์ในการดำเนินชีวิตของน้องๆต่อจากนี้ ไม่ว่าน้องๆจะต้องเจออะไรในอนาคต ถ้าน้องๆมีโอกาสที่จะนั่งอธิษฐานกับพระองค์ อาจารย์บอยเชื่อ และพี่ๆ CCI ก็เชื่อว่าน้องๆก็จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาได้ และน้องๆก็จะ rise up ไปด้วยกันนะครับ
เราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าทุกคนบนโลกใบนี้ล้วนเจอกับปัญหา แต่เมื่อเราเจอกับปัญหาแล้วเราจะทำยังไงล่ะครับ บางครั้งความสามารถของเราไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ ในความจำกัดของมนุษย์มันก็เป็นแบบนี้แหละครับ แต่ว่ามีผู้หนึ่งครับที่สามารถช่วยพวกเราได้ พระเจ้าทรงเป็นคำตอบให้กับน้องๆทุกๆคนได้เสมอครับ เพียงแค่น้องๆอธิษฐานกับพระองค์ อธิษฐานในสิ่งที่อยู่ในใจของเรา บอกความรู้สึกของเรากับพระเจ้า บอกเรื่องราวทุกอย่างกับพระเจ้า และพระเจ้าจะทรงเป็นคำตอบ ทรงช่วยเหลือ ทรงให้สติปัญญากับน้องๆในการแก้ไขปัญหาทุกๆอย่างได้ครับ
ถ้าน้องๆคิดถึงพี่ๆ น้องๆสามารถพูดคุยหรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ
สำหรับปีนี้นะครับ เราก็มีละครดีๆ มากมายหลายเรื่องเลยนะครับ มีทั้งละครเด็กเล็ก แล้วก็ละครเด็กโตนะครับ ส่วนใครนะครับที่อยากจะดูละครของเรานะครับ สามารถดูที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แต่เดี๋ยวก่อน ลืมบอกน้องๆไปนะครับสำหรับน้องๆที่อยากจะฟังเพลงแล้วเราก็ปีนี้เราไม่มีแผ่นซีดีแล้วนะครับผมแต่ว่าเรามี ก็มาดีครับ นี่เลยนะครับก็เหมือนทุกปีครับเรามีรูปของพี่ๆ CCI แล้วก็มี นี่เลยข้อคิดดีๆจากพี่ๆด้วยนะครับและสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะฟังเพลงนี่เลยครับผมเรามี QR code ให้น้องๆสแกนเข้าไปใน Channel YouTube ของพี่ๆเลยนะครับผมมีเพลงตั้งมากมายเลยและนี่คือสุดท้ายเลยนี่ นี่เลยนะครับเป็นของที่ระลึกจากพี่ๆ CCI นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจให้ติดต่อที่ครูฝ่ายศาสนกิจของน้องๆเลยนะครับผม สำหรับปีนี้ bye bye